Character Meta อี พี หก ก็มาถึงคิว Eliza เนาะแล้วก็ขอโทษที่หายไปนาน ก็ไปทำอย่างอื่นบ้างก็นอกจากเล่นเกมเนาะเออโอเค ก็วันนี้จะมาพูดถึงตัวละคร Eliza ที่น่าปั้นแล้วก็เป็น meta ในปัจจุบันเนาะโดยในคลิปนี้ก็จะมีตัวละครอย่าง Stand Out Mummy Dearest Inner Peace Red Velvet Diva Bloodbath Noble Mugal Bloody Valentine Two Man Gloom Indinai แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะขอพูดถึงตัวของ Lapis Lazuli โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านั่นก็คือตัวของ Stand Out ถือว่าเป็นเจ้าแม่ใน Rift Battle เลยนะ เพราะความสามารถของนางดีมาก การดูด buff ศัตรูมาเพิ่มมิเตอร์ให้ตัวเอง แล้วก็ความสามารถในการดูดเลือดเมื่อตัวเองมีเลือดน้อยกว่าศัตรู ความสามารถโดยรวมดีมากๆในการลง Rift แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นโหมดอื่นจะค่อนข้างลำบากหน่อย Prize Fight กับ Realm ถามว่าลงได้ไหมลงได้ แต่ว่าใช้ support สาย damage ค่อนข้างเยอะ เมื่อเทียบกับ Rift แล้วมันค่อนข้างยุ่งยากกว่า ใน Rift ก็คือมันสามารถเล่นคนเดียวได้ หรือก็หรือไม่ก็หา support สายลบ debuff ให้มันแค่แค่นั้นจบ เพราะงั้นใครที่กำลังมองหาตัว damage แรงๆ ตัวของ Stand Out จะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาตัวละครลง Rift เก่งๆ รับมือตัวละคร buff เยอะๆเนี่ย ตัวของ Stand Out คือแบบพระเจ้ามากแบบ god มากเลยเออ ควรหามาใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการตัวลง Rift โหดๆเนี่ย แล้วก็ตัวของ Stand Out เนี่ยผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นไปดูในช่องได้ครับผมคลิปลงได้ไม่นาน ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมไปดูในคลิปนั้นนะครับ โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Mummy Dearest ถ้าเกิดว่า Stand Out เป็นตัวละครที่เด่นในการรับมือเรื่อง buff ตัวของ Mummy Dearest เป็นตัวละครที่เด่นในเรื่องการรับมือ debuff เป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นตัวละครเดียวในเกมมั้งที่มี immunity นานที่สุดในเกมแล้วก็คือ สามสิบ วิคือแบบโอ้นานมาก แล้วก็ตัวมันเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่มมิเตอร์และการเพิ่มเลือดให้ตัวเองด้วยก็คือ การเอาตัวรอดคือสูงมากๆ ข้อเสียก็คือมันเป็นตัวละครที่ damage น้อยมากๆ เมื่อเทียบกับตัวละครอย่าง Stand Out เนี่ยตัวของ Mummy Dearest สามารถลงได้แค่ Rift เท่านั้นเลย เพราะว่าถ้าเกิดเล่นโหมดอื่นมันเล่นไม่ได้ อย่าง Stand Out มันยังดีที่ว่ามันมีดูด buff ไง แต่ว่าตัวนี้คือมันไม่มีดูด buff เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเจอตัวละครเอ่อ buff หนาๆเนี่ยมันเล่นค่อนข้างยาก เพราะงั้นคนเลยนิยมไปเล่นในโหมด Rift มากกว่า ใครที่กำลังมองหาตัวละครลง Rift โหดๆรับมือ debuff ดีๆเนี่ยตัวของ Mummy Dearest คือเป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การปั้นมากๆอ้อแล้วก็ตัวละครตัวนี้ไม่ไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับ มือใหม่ไปปั้นตัวอื่นดีกว่า ตัวนี้เขาไว้ปั้นในช่วง late game กัน โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Inner Peace เป็นตัวละครที่ยืดหยุ่นในการเล่นมากๆนะ เล่นตีก็ได้ เล่น sup ก็ได้ พอเล่น sup ตัวมันก็เป็นตัวละครที่มีความยืดหยุ่นในการจัดทีมมากๆ เพราะว่าความสามารถในการโยน buff ให้เพื่อนร่วมทีมหรือให้ตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เล่นกับ Blitz and Glamour เล่นกับตัวของ Indomitable ก็ทำให้ตัวมันตีแรง แล้วก็มีกัน debuff ตลอดเวลา ก็ข้อเสียของมันก็คือตัวมันเป็นตัวละครที่ออกยากมาก เพราะว่าสามารถหาได้จากกล่องของขวัญที่เพื่อนในเกมส่งมาให้เท่านั้น โดยโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ออกยากกว่าตัวเพชร <laughs> เป็นตัวละครที่ออกยากกว่าตัวเพชร แต่ถ้าเกิดว่าใครมีก็เป็นตัวละครที่คุ้มค่าในการปั้นมากๆ เล่นสายตีก็ค่อนข้างแรงนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมที่เหลือเราเป็นธาตุไฟ เพราะว่าเวลาเข้าร่าง segment เนี่ยตัวมันจะได้รับ buff โดยอิงจากธาตุของเพื่อนร่วมทีม ถ้าเกิดว่าทีมเราเป็นตัวธาตุไฟเยอะก็ตีแรง พอเป็นตัวละครธาตุลมก็เอาตัวรอดได้ดี เออ เป็นตัวละครที่แนะนำให้ปั้นครับผมแนะนำส่วนธาตุอะไรได้ buff อะไร เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตามนี้เลยปุ๊บธาตุไฟได้ Enrage ธาตุน้ำได้ Armor ธาตุลมได้ Regen ธาตุแสงได้ Blessing ธาตุมืดจะได้ Thorn แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวละครไร้ธาตุเนี่ยก็จะได้ Barrier ก็แนะนำว่าให้จัดทีมดีๆเนาะถ้าเกิดว่าเราเอาธาตุแสงกับธาตุมืดเข้ามาในทีมก็ damage อาจจะน้อยหน่อย แนะนำให้แนะนำพวกตัวละครธาตุไฟธาตุลม หรือไม่ก็ไร้ธาตุจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไร้ธาตุไว้ในทีมเนี่ยเรายัง combo กับพวก Starlight ได้ โอเค ตัวถัดมาคือตัวของ Red Velvet เป็นตัวละครที่เก่งมากๆ เป็น Eliza ไม่กี่ตัวมาที่เก่งในเรื่อง debuff เพราะว่ามีความสามารถในการแปะ debuff แล้วก็เวลา tag เอาศัตรูออกเนี่ยศัตรูตัวถัดไปโดน debuff แบบสุ่มสามอันอีกก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งมากใน Rift แต่ว่าไม่เก่งในโหมดอื่นเลย Prize Fight Parallel นี่ไม่ควรนำมาเล่นเป็นอย่างมาก เพราะว่า damage พื้นฐานน้อย แล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแพง เนื่องด้วยว่าพอ damage พื้นฐานน้อยปุ๊บ เราก็ต้องอัพ move ให้เยอะ เราต้องดัน stat เยอะๆเพราะงั้นค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูง เพราะงั้นเป็นตัวละครที่ผมไม่แนะนำมือใหม่เลย ถ้าเกิดว่ามือใหม่ได้มาตอนต้นเกมเนี่ยก็ดองไว้ก่อนเก็บไว้ ถ้าเกิดว่าถึงช่วง late game เนี่ยนะต้องการลง Rift ต้องการไต่ rank สูงๆ ก็ดีว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดีว่า Red Velvet ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีครับผม โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Bloodbath เป็น Eliza เพียงแค่ตัวเดียวในเกมมั้งที่สามารถลง Prize Fight ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง sup เยอะเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมีความสามารถในการแปะ bleed แล้วก็มีความสามารถในการรีเลือดได้ตัวเอง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มือใหม่ควรปั้นมากๆ แล้วก็มันเป็นตัวละครที่มี damage พื้นฐานค่อนข้างสูงเลยเพราะงั้นก็เรื่อง damage ขาอาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ระวังแค่ว่าอีกฝ่ายเป็นตัวละครที่มี immunity กับพวกตัวละครที่มันเออเด้งเลือดแรงๆเออ Bloodbath จะไม่ค่อยชอบ แต่โดยรวมมันสามารถฆ่าได้เกือบทุกตัวเลย ใน Rift ก็เก่งใน Rift นี่เอามาแก้ทางพวก Assassin's Creed กับตัวละครอย่าง Dreadlock ได้ดีมากๆ ก็ใครที่กำลังมองหา Eliza ที่สามารถลงได้เกือบทุกโหมดเนี่ย Bloodbath ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีเช่นกัน โหมดเดียวที่มันลงไม่ได้ก็คือตัวของไอ้ Parallel ความยากเอ่อ Nightmare กับ No Mercy อันนี้ไม่ค่อยไหว เพราะว่ามันจะเปลี่ยน bleed เป็น regen ไงก็ทำให้อีกทำให้เรากับอีกฝ่ายแม่งไม่ตายเลยรีเลือดกันอยู่อย่างนั้น แล้วก็ตัวละคร Bloodbath เนี่ยผมรีวิวเรียบร้อยแล้วก็ดูได้เลยในช่อง โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Diva Intervention เป็นตัวละครที่เหมาะกับมือใหม่มากๆเลย เพราะว่าตัวมันสามารถลงได้ทุกโหมด ตั้งแต่ Prize Fight Parallel หรือแม้กระทั่ง Rift ลงได้หมด มีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงมาก เพราะว่ามีทั้งดูดเลือดแล้วก็ดูดมิเตอร์ของศัตรู สามารถ spam Blockbuster จนศัตรูตายได้ ข้อเสียของมันก็คือ damage มันค่อนข้างน้อย แต่แลกกับว่ามันสามารถ spam Blockbuster ได้ก็ต้องจัดเรียง combo ดีๆ ถ้าเกิดว่าทำ combo ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวศัตรูจะไม่ตายแล้วก็มันจะหมดเวลาซะก่อน ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่แนะนำให้ปั้นครับผมสำหรับคนที่กำลังหา Eliza ธาตุแสงโหดๆสักตัวแล้วก็ไว้แบกทุกโหมด ก็ Divine Intervention ก็แนะนำครับ โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของ Noble Mugal เป็น Eliza ที่มีความยืดหยุ่นในการเล่นมาก เพราะว่าเล่นตีก็ได้เล่น sup ก็ได้ แต่ว่าจะไปเด่นในเรื่องการตีมากกว่า เพราะว่ามีตัวของ Immunity ไม่จำกัดเวลาทำให้ลง Rift เนี่ยค่อนข้างง่าย ข้อเสียของมันก็คือมันเป็นตัวละครที่แรงแต่ช้ามาก เพราะว่ากว่ามันจะได้ barrier เนี่ยมันต้องรอทุกๆ ยี่สิบ วิ แล้วก็ตัวมันเนี่ยจะแรงขึ้นตามจำนวน barrier เพราะงั้นเอ่อยี่สิบ วิ ห้า อันก็ถือว่าค่อนค่อนข้างนานอยู่ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าต้องการเล่นไปสายตีจริงเนี่ยควรควรมีอย่าง Noble อย่างน้อย สอง ตัว ตัวแรกไว้ตีตัว สอง ไว้ sup แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้แรงกว่านี้ก็หาตัวของ Starlight มา support เพิ่มเข้าไปอีก ก็ทำให้ตัวมันค่อนข้างแรงเลย แต่ก็ ถ้าเกิดไปเป็น support มันเป็น support ที่เหมือนเดิมครับค่อนข้างช้า แล้วก็ค่อนข้างจำกัดด้วยเพราะว่าเป็นตัวละคร support ธาตุแสง ก็ใครที่มีตัวนี้ก็ เออผมไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อเทียบกับบัตรแบนเมื่อเทียบกับดีว่าเนี่ยผมว่าไอ้สองตัวนั้นน่าปั้นกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการหาตัวลง Rift ดีๆสักตัวเนี่ยเออโนเบิลบูเกาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่เลวครับ แล้วก็โนเบิลผมรีวิวไปแล้วนะ ก็สามารถดูในช่องได้ ตัวถัดมาคือตัวของบัดดี้วาเลนไทน์เป็นตัวละครที่รับมือสะท้อนได้ดีมากๆอีกหนึ่งตัวของเกม เพราะว่ามีความสามารถในการฟื้นฟูที่ค่อนข้างสูง ใช้ Special Move ปุ๊บฟื้นฟูทันที สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะมาก ข้อเสียของมันคือแม่งเป็นตัวละครที่ damage น้อยน้อย น้อยแบบน้อยมากๆ ไม่เหมาะกับการลงโหมดอื่นเลยนอกจาก Rift เป็นตัว Silver ที่เหมาะกับการปั้นในช่วง late game มากกว่าปั้นในช่วงต้นเกมนะ ใครที่เป็นสายลง Rift และกำลังหาตัวละครรับมือ Painwheel เนี่ย ตัวของบัดดี้วาเลนไทน์ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆในการรับมือ Painwheel แล้วก็ตัวละครตัวนี้ผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้วก็สามารถไปดูกันได้ โอเค ตัวถัดไปก็คือตัวของทูมแอนกลูม ได้รับการ buff มาใน patch หกจุดสอง ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจเลย มีทั้ง Curse มีทั้ง Hex มีทั้ง Wither มีทั้ง Quietus เนี่ย ถ้าเกิดว่าเล่นสาย spam Special Move เนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครสายตีที่ค่อนข้างเก่งใน Rift นะ ข้อเสียของมันคือมันพึ่งดวงในการเล่น แล้วก็เป็นตัวละครที่ damage พื้นฐานค่อนข้างน้อย damage พื้นฐานอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย แล้วก็ใช้ Special Move ทีหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องมาสุ่ม หนึ่งใน สี่ debuff นี้ก็ใครโชคดีก็อาจจะติดแม่ง สี่ อันเลยเวลาใช้ หรือใครโชคร้ายหน่อยก็ อาจอาจจะแบบออก debuff ที่เราไม่ต้องการบ้างออก debuff ที่เราต้องการในจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยเออก็พึ่งค่อนข้างพึ่งดวงในการเล่น แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมาก ใครกำลังมองหาตัวละครลง Rift ในราคาถูกๆเนี่ยเออทูเป็นกรุงก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีครับ ส่วนใช้ บี บี แล้วได้ Evasion นี่ผมว่ามันดูเป็นของแถมมากกว่า ปกติ Eliza มันมี Special Move อย่างไอ Weight of Anubis ไง เพราะงั้น Evasion น่าจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็มีไว้ก็ดีเผื่อแบบเผื่อจังหวะเราพลาดเนี่ยก็มี Evasion มาเอาตัวรอดได้ในระดับหนึ่ง ตัวถัดไปก็คือตัวละครอย่าง Indinai ที่แรกผมจะไม่ใส่เข้ามาในคลิปนะ เพราะว่าตัวละครเก่งๆ ราคาถูกกว่ามันมีเยอะ แต่ว่าที่ผมใส่เข้ามาเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นอีเลซ่าที่เงื่อนไขในการเล่นค่อนข้างง่าย แล้วก็มันเป็นตัวบลอนด์ด้วยราคามันถูกมาก เพราะงั้นมือใหม่ทุกคนน่าจะเข้าถึงได้ง่าย ผมเลยใส่เข้ามาเล็กอีกอย่างก็คือความสามารถ signature สองมันเนี่ยมันค่อนข้างดีเลย เวลาเข้าร่าง Segment ปุ๊บลบ debuff ทั้งหมดแล้วก็ได้รับ immunity สิบห้าวิเนี่ยถือใน Rift ผมถือว่ายังมีประโยชน์ในการใช้งานอยู่ ระวังอยู่ สอง อย่างก็คือตัวของ Wither แล้วก็ตัวของปิด บี บี เนาะถ้าเกิดว่าเจอ สอง อย่างนี้เข้าไปอีดีนามันเลยค่อนข้างยาก แต่โดยรวมถือว่าโอเค เอามาใช้ใน rank ต้นๆ แบบไม่เกิน Diamond เงี้ยเออผมถือว่ายังยังมียังมีประโยชน์อยู่ ก็ใครที่กำลังหัดลง Rift หรือหาตัวถูกๆเล่นเนี่ยอีดีนายก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ไม่เลวครับ โอเค ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือตัวละครอย่างลาปิสลาซูลีเอ่อขอพูดตรงๆว่าถ้าเกิดว่ามีตัวละครอีเลซ่าตัวอื่นที่พูดไปก่อนหน้านี้ ไปปั้นพวกนั้นดีกว่าลาปิสลาซูลีในปัจจุบันตัวมันเล่นค่อนข้างยาก แล้วก็ความสามารถมันใช้ได้แค่ครั้งเดียว และถ้าเกิดว่าเราใช้ผิดจังหวะก็อาจจะพลิกเกมทำให้เรากลับมาแพ้ได้ ก็มีของเหลือค่อยปั้นครับ แต่ถามว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหมในปัจจุบันก็เล่นได้อยู่ไอตัวละครตัวเนี้ยผมใช้ผ่าน No Mercy ค่อนข้างบ่อยเนาะในตอนที่เล่นแรกๆอ่ะเออสลับเลือดกับศัตรูเงี้ยเรามีเลือดนิดเดียวศัตรูมีเลือดเยอะเนี่ยกดสลับปุ๊บอ้าวเราแบบชนะทันที แต่ก็ยืนยันคำเดิมว่าผมของเหลือค่อยปั้นไปปั้นพวกบัตรแบดไปปั้นดีว่าไปปั้นอะไรพวกนั้นก่อนดีกว่าแล้วปิดแม่งแบบ อืมนะรอ buff ถ้าเกิดว่าอยากปั้นจริงๆก็รอมัน buff ครับผม หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟน Steven Universe เนี่ยก็ปั้นปั้นไปเถอะเออถ้าเกิดว่าปั้นแล้วมีความสุขก็ปั้นปั้นไป โอเคก็จบไปแล้วนะกับคลิป character meta ของ Eliza คลิปต่อไปก็จะเป็นในคิวของฟิเลียเนาะพอฟิเลียจบก็จะไปเป็นคิวของฟุกุอะต่อ เออผมเห็นหลายๆคนบอกให้ทำตัวนู้นตัวนี้ก็ขอบอกอีกรอบนะครับ เรียงตัวอักษรนะครับ ไม่ได้คิดจะทำตัวไหนก็ทำเลย A ถึง Z นะครับผมก็ตัวไหนที่คุณรอแล้วมันดันเป็นตัวอักษรท้ายๆเนี่ยก็ รอไปครับผม แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย